สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบมาเจอกับช่องอัดไทยอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับก่อนการเก็บสะสมเราก็ต้องรู้ที่ไปที่มากันก่อนนะครับว่า จำนวนการผลิตมีมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ มีราคาหรือยังนะครับการซื้อขายทางออนไลน์นั้นมีราคาที่เท่าไหร่และก็ มีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนั้นเขาลงราคาประเมินไว้ที่เท่าไหร่นะครับกับเหรียญกระสาบแต่ละเหรียญนะครับทางช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญกระสาบหลายๆเหรียญนะครับมาฝากไว้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเก็บสะสมนะครับเราต้องรู้ข้อมูลก่อนนะครับรู้ข้อมูลและที่ไปที่มาของเหรียญก่อนว่าแต่ละเหรียญนั้นมีที่มาที่มาอย่างไงจำนวนการผลิตมากน้อยขนาดไหนนั่นนะครับเพื่อเป็นข้อมูลกัน มิจฉาชีพมาหลอกมาลวงเรานะครับ สำหรับช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลส่วนนี้มาฝากนะครับและวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับสำหรับ เหรียญนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญส่งเสริมกิจกรรมขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับที่หลายคนอาจจะมีเก็บสะสมนะครับสำหรับเหรียญนี้ เราก็มาดูข้อมูลกันนะครับว่าณปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่มีการซื้อขายขึ้นลงกันในระดับไหนนะครับ ก็ลองมาฟังดูนะครับเพื่อไปเป็นแนวทางก่อนการเก็บสะสมนะครับเหรียญนี้นั้นเป็นเหรียญกระสาบคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับขนาด ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ ที่ทุกคนอาจจะมีนะครับเห็นแล้วก็คงจะร้องอ๋อนะครับนี่ครับเป็นเหรียญ ทุกคนที่รู้จักกันก็ในนามเหรียญแรกนาขวัญนะครับที่เห็นในภาพนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญก็คือพิธีแรกนาขวัญถ้าพูดถึงแล้วทุกคนไทยทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีนะครับเป็นพิธีนะครับอีกพิธีหนึ่งที่สำคัญนะครับของชาวไทยเลยนะครับเป็นพิธีแรกนาขวัญก็คือพิธีเสี่ยงทาย เกี่ยวกับว่าปีนี้ฝนจะดีหรือฝนจะแรงอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะมีพระโคนะครับ ร่วม พิธีนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับก็มีการถ่ายทอดออกทางออกทีวีทุกปีนะครับสำหรับพิธีนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นเหรียญส่งเสริมกิจกรรมขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับมาดูรายละเอียดของเหรียญกันนะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับระดับพระอังสานะครับปิ่นพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับปลายวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับโดยมีกลีบบัวดอกใหญ่และดอกเล็กนะครับ สลับกันเป็นลวดลายโดยรอบขอบของเหรียญนั่นเองนะครับ ส่วนลวดลายด้านหลังนั้นกลางเหรียญมีรูปพญาแรกนาขวัญจรดพระคันนะครับจรดพระคันไถนะครับในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั่นเองนะครับ ภายในวงขอบ เบื้องบนมีข้อความว่า บำรุงเกษตรประเทศรุ่งเรืองนะครับ และ เอฟ เอ โอ Thailand เป็นภาษาอังกฤษนะครับเบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่าหนึ่งบาทนะครับและข้อความว่ารัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบห้านั่นเองนะครับ วันครบรอบวาระคือพุทธศักราชปีพศสองพันห้าร้อย สิบห้านะครับ วันที่ประกาศใช้ก็ยี่สิบสองสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับจำนวนการผลิตเก้าล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับแต่ก็ผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วเช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของเราชาวไทยเลยก็ว่าได้สำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคาซื้อขายอ้างอิงตามหนังสือกระสาบนั้นเหรียญ ยู เอ็น ซี เขาให้ไว้ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับแต่ว่าในทางออนไลน์นั้นก็เช่นกันนะครับ ทางการซื้อขายออนไลน์นั้นเขาก็ลงไว้เหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะครับเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับแต่บอกว่าราคาแพงไหมก็สูงขึ้นจากหน้าเหรียญหน้าเหรียญเป็นชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับก็สูงขึ้นเหมือนกันนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่า จะให้สูงเกินไปกว่านี้หรือจะให้ต่ำกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและการซื้อขายนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ได้นำมาฝากไว้นะครับกับเหรียญกระสาบที่ลึกอีกหนึ่งวาระที่ ทุกคนนั้นรู้จักดีนะครับก็คือเหรียญแรกนาขวัญนั่นเองนะครับเห็นด้านหลังนี่บอกบ่งบอกได้เลยนะครับกับพระราชพิธีนี้คนไทยรู้จักกันดีนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับราคาของเหรียญขึ้นลงอยู่กับสภาพนะครับกับการซื้อขายระหว่างคนซื้อคนขายที่จะตกลงราคากันนะครับแต่เหรียญนี้เขาให้ไว้เหรียญ ยู เอ็น ซี นั้น ทั้ง ในหนังสือกระสาบนั้นเขาลงไว้ ยู เอ็น ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ทางออนไลน์นั้นก็เช่นกันนะครับราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทกับเหรียญ ยู เอ็น ซี เช่นกันนะครับก่อนการซื้อขายเราก็ต้อง ดูดีๆก่อนนะครับการมิจฉาชีพมาหลอกมาลวงเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำมาฝากไว้กับช่องอัดไทยนะครับขอบคุณครับ